การเข้ามาของเขาเป็นการเข้ามาแบบตั้งใจรักอะ เขาคาดหวังในความสุข จากธาตุดิน เขาคาดหวังในการตอบสนองจากธาตุดินด้วยอะ เหมือนเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะได้อะไรกลับมาในความสัมพันธ์นี้ การได้อะไรกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แปลว่าเขาต้องการสิ่งของวัตถุอะไรที่มันจับต้องได้ เขาไม่ได้ต้องการผลประโยชน์ในด้านเงินทอง แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือการตอบรับในความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกสุขใจ ฮีลใจพลังบวกเท่านั้นเอง เขาต้องการความสุขทางด้านอารมณ์ความรู้สึก ความมั่นคง เขาต้องการแน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาทุ่มเทไปเขาจะปลอดภัยจริงๆ ธาตุดินคุณก็เจอสายเปย์เหมือนกันนะคะ ว่าไป เวลาที่เขาถูกธาตุดินเมิน หรือเวลาที่เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ตอบสนองทันด้านอารมณ์เขาในแบบที่เขาต้องการ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดได้ แบบที่คุณไม่ได้ทำร้ายจิตใจอะไรเขาเลยนะ ความเงียบของธาตุดินนะทำให้เขาเจ็บได้เหมือนกัน เขาจะรู้สึกอึดอัด กับการที่เขาจะต้องคาดเดาอะไรไปเองอะค่ะ